คือพี่เขาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมผมใช้ว่าเป็นเรื่องฟื้นจากความตายครับ พี่คนนี้นะครับเคยมีถุงอะไรบางอย่าง เรียกว่าเป็นถุงน้ำในสมองนะครับทำให้ไปกดทับอาการต่างๆของร่างกาย หมอบอกว่าการถ้าเกิดจะเอาถุงน้ำออกจากสมองเนี่ยไว้ในร่างกายก็อันตรายพี่นึกออกปะแต่เอาออกก็อันตรายเหมือนกัน พอคุณหมอผ่าตัดบอกว่าพี่เขามีโอกาสเป็นเจ้าหญิงนิทราสภาพเป็นผักก็ได้ แต่เขาสู้ตัวเอง สู้ตัวเองจนกลับมาได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือ พอผ่าตัดมาเสร็จช่วงเทศกาลกินเจ เดือนเกิดเดือนกรกฎาคมแปดปีมาแล้ว สิ่งที่เขาเจอคือว่าหลุดอะอาการแปลกๆแปลกยังไงครับพี่ฝน
เขาจะชัก เขาจะมีอาการชักแล้วกลับมาเป็นแบบเดิมทุกรอบ ก็คือทุกทุกเดือนเกิดเขา ซึ่งซึ่งจะเป็นช่วงวันเกิด เพราะเขาผ่าตัดก็คือวันที่ยี่สิบสี่ ซึ่งเขาเกิดวันที่ยี่สิบห้า
ครับ
เขาจะเป็นแบบเนี้ยทุกปี แล้วก็จะเป็นช่วงใช่
ปีละครั้ง
จะเป็นอีกช่วงหนึ่งคือช่วงกินเจ
อืม
ค่ะ เขาจะปีหนึ่งเขาจะเป็นสองช่วง
อ๋อ
เพราะมันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นเทศกาลกินเจเขาถือศีลอยู่ แล้วเขาเหมือนแบบชักแล้วก็แบบไม่รู้ไม่รู้ตัวแต่ว่าเขาพูดว่าเขาไปเจอคนนั้นคนนี้ที่แบบไปแล้ว แล้วก็เห็นสะพาน
มีเห็นเหมือนเห็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็บอกเอ้ยถึงสะพานตรงนี้แล้วนะ หมายถึงว่าทำไมมันมืดมันมองไม่เห็น คือเขาอธิบาย ซึ่งตรงเหตุการณ์ตรงนั้นนะคืออยู่กันหลายคน เพราะไม่รู้จะช่วยยังไง เพราะมันอยู่ในช่วงกินเจด้วย ทุกคนรักษาศีลกันอยู่ แล้วแต่พอนั้นปุ๊บมันก็เหมือนแบบว่าเขาบอกว่าเขาเห็นแสงสว่าง คือเหมือนแบบเห็นเห็นอาม่าหรือว่าเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนั้นอะไปไปไปดึงเขากลับมา ทุกคนก็บอกอ่ะเดินเดินตามแสงมานะอะไรเงี้ย นี่คือเหตุการณ์ที่เขาเจอค่ะ
ครับ
แล้วเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกปี
สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นนะครับคือคุณพี่เนี่ยนั่งอยู่แต่ว่ามีพี่ฝนอธิบายด้วยเนื่องจากว่าบางทีพี่เขาว่าเมื่อกี้ผมนั่งคุยก่อนอัดรายการพี่ก็จะบอกบางทีเขาก็คุยไม่รู้เรื่องบางทีก็คุยไม่รู้เรื่องอ๋อมีอาการบางทีก็ช้าเพราะว่ามีเรื่องของการผ่าตัดมันต้องทำลายเซลล์ต่างๆของร่างกาย
จะ ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เลยให้พี่ฝนพามาจากกำแพงเพชรนะครับอ่ะทีนี้เรนนี่ให้คำตอบได้ไหมครับเขาบอกว่าเขาเคยตรวจกรรมกับอาจารย์เรนด้วย
ใช่ค่ะ
บอกให้แก้คือไปปล่อยปลาเนาะซึ่งไปทำแล้ว
ทำแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็พยายามจะทำทุกวันเกิดของเขา ซึ่งเป็นวันอังคาร แต่พอถึงวันอังคารทีไรปุ๊บเขาจะปวดหัวแล้วลุกไม่ขึ้น
เนอะ
ใช่ค่ะ เนี่ยคือคุยกันว่าเออเดี๋ยววันอังคารเราจะไปปล่อยปลานะ แต่กลายเป็นว่าพอถึงวันเกิดเขาปุ๊บไม่ได้ละอืมก็เลยนั่นแหละค่ะ อยากจะรู้ว่า
คำถามคือ
คือสิ่งที่เขาเจอเนี่ยก็เลยคือทุกคนที่บ้านคิดว่าน่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขามาทวงหรือเปล่า แล้วเราจะแก้กันยังไง เพราะตอนนี้คือทุกคนที่บ้านก็ถ้าถามว่าเครียดไหมเครียดกับสิ่งที่เขาเป็น เพราะว่าพอเป็นทีก็ใช้เงินเยอะเนาะ
ครับ
ปกติรักษาโรงพยาบาลรัฐ ปกติรักษาโรงพยาบาลรัฐต่อพอพอช่วงที่หมอนัดห่างแล้วนะคะ กลับมาเป็นอีกเพิ่งมาเป็นงูสวัสด์เมื่อตอนช่วงวันเกิดเขา ก็กลายเป็นว่าเชื้องูสวัสด์ขึ้นสมองอีก เขาก็ชักอีก
ชักคือเงี้ยคุณผู้ชมมีโอกาสเสียชีวิตได้เนื่องจากว่าคนชักก็เกร็งไม่รู้ตัวกัดลิ้นที่สำคัญต้องเอาช้อนกันไว้แล้วเวลาชักเนี่ยทุกอย่างปากเปิกพังหมดแน่นอนเพราะเขาจะกัดเขาจะเกร็งไปหมดอ่ะคือเป็นความทุกข์กับผู้ชมเป็นอย่างนี้มาแปดปีแล้วปีหนึ่งมันอย่างน้อยสองครั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
สิ่งที่เรนนี่เห็นเนี่ยเรนนี่เห็นอะไรในตัวพี่เขามีเกี่ยวกับโรคหรือว่า
ที่เรนบอกให้พี่เขาไปปล่อยปลา เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรของพี่เขาอะเป็นปลา แล้ว
ค่ะ
ฮะ
พี่เขาอะเคยทุบหัว
ค่ะใช่ใช่
ตุ๊บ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 ปลามาก่อน
ใช่ใช่อาจารย์เรนนี่เคยบอกเคยบอกไว้ แต่
แล้วทุบจริงๆ
เอออันอันเนี้ยถ้าถ้าในสมัยเนี้ยเขาที่
ไม่เคย ชาติเนี้ยไม่เคย ไม่เคยฆ่าสัตว์
อ๋อเจ้ากรรมนายเวรชาติเก่า
เขาก็เลยมีปัญหาเรื่องอะไรก็อยู่ที่สมองหมดทุกอย่าง
อ๋อ
ตอนตอนที่ผ่าตัดครั้งเมื่อห้าหกปีที่แล้ว รู้สึกว่าครั้งที่สามออกจากห้องผ่าตัดมา ไม่มั่นใจว่ารู้สึกตัวหรือไม่รู้สึกตัว แต่เห็นหัวปลาแบบใหญ่มากตามมาตอนที่รถเข็นน่ะ
อุ้ย
เข็นออกจากห้องผ่าตัด
อุ้ย
นั้นหลานๆแบบเดินตามมา ก็กลัวว่าจะมากัดลูกหลานเรามันก็เรียกเรียกให้มาหาใกล้ๆ อันนั้นน่ะคือความรู้สึกครั้งสุดท้ายที่แบบจำได้
อ
เออื
ม
ต่อครับเรน
ตอนนี้เห็นผู้ชาย ผู้หญิง ไม่ใส่เสื้อผ้า แต่หัวเป็นปลาอยู่ข้างหลังพี่เขา ซึ่งเป็นเจ้ากรรมนายเวรจากอดีตชาติของพี่เขา ในชาติก่อนที่เขาจะมาปัจจุบันปัจจุบันเนี้ย เขาเคยทำกรรมโดยเป็นคนทำปลามาก่อน และเขายังไม่ได้ขออโหสิกรรมกับปลาเหล่านั้น
อืม
เจ้ากรรมนายเวร
เออ
แล้วพี่เขากลับมาเกิดไว
ครับ
เจ้ากรรมนายเวรเขาก็เลยตามมาทวงคืน กรรมของเขาก็จะมีการปวดหัวอยู่เสมอ
ใช่ค่ะ
บางทีก็เป็นเชื้อราในสมอง
ใช่ใช่อ่ะ
บางทีก็เป็นโรคขึ้นสมอง อะไรก็สมองอย่างเดียวอ่ะ คือจะเอาให้ตาย
จริง
ตอนนี้ก็ปวด
แต่
อืมตอนนี้ก็ปวด
ตอนตอนนี้ก็ยังปวด
ยังไงนะครับ
ตอนนี้ก็ปวดอยู่
ตอนเนี้ยก็ยังปวดอยู่
ปวดหัว
ใช่ใช่ปวดแล้วจะเริ่มสั่น
แต่พอจะไปปล่อยปลาก็ไม่ได้ปล่อยสักทีหนึ่ง
เนี่ยค่ะเนี่ยคืออาการ
ไป
พอพูดถึงปุ๊บเขา
เนี่ยคืออาการจะเริ่มชัก
อ๋อ
เฮ้ยพี่ต้องดูดีๆนะครับ
ดังนั้นพี่อะต้องผ่อนปรน
อืม
เพราะพี่ตื่นเต้น
ใช่ค่ะใช่
เพราะตอนนี้หัวใจพี่มันเต้นแรง ตุ๊บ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 
ใช่ใช่ใช่
โอเคแล้วอย่างพี่เนี่ยเขาทำยังไงดีครับเรน
ทำสมาธิ
ซึ่งสิ่งที่เล่นดูสแกนทั้งร่างกายพี่เขาแล้วอะ ตอนนี้หัวใจเขาเต้นแรง หัวใจเขาอะจะมีเส้นเส้นหนึ่งที่มันตรีบอยู่ ที่เล่นเห็น
อ่าใช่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 จริงค่ะเขาเป็นเหมือนแบบหลอดหลอดไอ้ตรงขั้วหัวใจช่องที่สี่อ่ะตีบ
เออ เออ
ใช่ค่ะตั้งนานแล้วนะคะโรคเนี้ยเป็นมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
เออ เอ้า
เคยเล่าให้อาจารย์เรนนี่ฟังก่อนหน้านี้
ถูถ้า ไม่เคยไม่เคยเมื่อกี้ยังไม่ได้เล่าให้คุณบ๊วยฟังเลยค่ะลืมค่ะ
เออเออเออ
ลืม
แล้วเรนก็สแกนเข้าไปดูในร่างกายเขา ซึ่งเรนเห็นในหัวของเขาเนี่ย มันเหมือนมีถุงน้ำ ซึ่งมันมีลักษณะของการที่ถุงถุงน้ำแตกออกไปแล้ว มันแฟบลงอะ
อ้าว
เอ่อคุณหมอยืนยันแล้วว่าบางส่วนคือเอาออกได้แต่บางส่วนต้องอยู่กับเรา ซึ่งทุกวันนี้ยังมีอยู่ ใช่ค่ะมันมันเลยแบบ
อืม
นี่คือพี่เก่งอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
เก่งอยู่นะมือเก่ง
แบบเกร็งแบบต้อง
พี่เขาตื่นเต้น
ไม่ไม่ไม่นี่อันนี้คือเกร็งมา
ถ้า อันนี้พี่ต้องเวลาที่พี่เก่งอ่ะ
อืม
พี่ต้องไม่ตื่นเต้น เพราะถ้าพี่ตื่นเต้นพี่จะเป็นแบบนี้
อืม
สอง อันเนี้ยเรนกำลังจะช่วยพี่อยู่นะ
ค่ะ
เจ้ากรรมนายเวรเขาบอกว่า ไปปล่อยปลาแล้วเขาจะปล่อย ให้หาย แล้วพี่เขาเนี่ยเคยพูดไว้ว่า เขาจะชดใช้หนี้กรรมแค่ชาตินี้ชาติสุดท้าย
ใช่ค่ะ ใช่ บอกว่าถ้า จะทำอะไรก็ ยอมทุกอย่าง ยอมหมดอืม สิ่งที่เคยผ่านมาไม่ว่าจะอดีตชาติที่เราเคยทำอะไรไว้ ก็จะยอมชดใช้ ไม่มี ไม่มีข้อยกเว้นยอม บอกกับเจ้ากรรมนายเวรแบบเนี้ย พอตื่นขึ้นมาก็จะพูดแบบเนี้ยว่าเอาเหอะ
โอ้โห
จะยอมเจ็บปวดจะผ่าตัดกี่ครั้งก็ยอมบอกเงี้ย ขอให้แบบ ให้เขาอโหสิกรรมมาให้อย่างเดียว
คุณผู้ชมจะเห็นว่าพี่คุณผู้ชมจะเห็นแค่พี่ที่ป่วยเนาะแต่ว่าพี่ฝนที่พามาเนี่ยขณะที่บอกว่ายอมพวกเขาแบบโอ้โห มันหนักมากนี่เป็นลูกพี่ลูกน้องมันหนักมากสำหรับครอบครัว
ใช่ใช่ค่ะ
การผ่าตัดใช้เงินหลักแสนนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
มากมาก
ซึ่งสิ่งที่เราสแกนเข้าไปในหัวสมองของพี่เขาอะมันมีถุงน้ำ แล้วก็ยุบแล้ว แต่มันก็จะมีความพี่ถึงพี่เคยเคยแผลลวกไหมแบบน้ำร้อนลวก
เคยมันพองถุงน้ำ
ผิวอะ มันจะพอง แล้วน้ำมันแตกไปมันก็จะวุบเข้าไป แต่มันก็ยังมีร่องรอยของถุงน้ำเหล่านั้นอยู่
เออ
แล้วก็สิ่งที่เรนเห็นมันจะมีอะไรไม่รู้หัวสมองเหมือนแบบเส้นเลือดในสมองเขาจะมีตีบอยู่สองสามเส้น ซึ่งมันจะมีอยู่ตรงกลางไม่แน่ใจประมาณช่วงเนี้ย เจ้ากรรมนายเวรของเขาอ่ะบอกเลยมาว่าไปปล่อยปลาแล้วเขาถึงยอม และวิธีแก้พี่ต้องตัดผมสั้นให้พี่เขาอยู่เสมอ อย่าปล่อยให้พี่เขาผมยาวแบบนี้
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะเพราะผมยาว
ผมยาวปุ๊บโรคมา
ปวดเลย
ฮะ
เหรอแค่ผมยาวเนี่ยนะ
ใช่ผมยาวไม่ได้อันเนี้ยคือแบบยาวที่สุดแล้วปกติจะสั้นกว่านี้
นี่สั้นแล้วนะคุณผู้ชม่
ใช
ก็ ก็คือถ้าผมเขาสั้นนะจะมองเห็นว่าตรงเนี้ยยุบ
ใช่สมอง
อ๋
กะโหลกยุบเพราะว่า
โอ้เหมือน
อ
เหมือนให้ต้องโชว์อย่างเงี้ยเหรอ
ก็พี่เขาทำกรรมแบบนี้มา เพราะนึกถึงเอาสากเวลาตีหัวปลาเพื่อขายไหม หัวปลามันก็จะยุบเข้าไป ตีแล้วยุบ ตีแล้วยุบ คือตีแล้วขายขายขายแบบเนี้ย เขาก็เลยมาตามแบบนี้ ข้อที่สอง มันมีอยู่กรรมชาติหนึ่ง พี่เขาเคยเอาก้อนหินทุบหัวคนมาก่อน มันเป็นกรรมที่ยุบเข้าไป เขาก็เลยจับ เขาก็จะดิ้นเนี่ย เหมือนอาการที่พี่เขาเป็นทุกครั้งเวลาชัก
ชัก
เขาก็จะดิ้นทั้งขาแบบนี้
ได้ยินไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นอาการแบบ ชักแล้วมือเกร็งแบบจนแบบต้องใส่ท่อคือต้องใส่ทุกอย่างแล้วอะ
แล้วเขาไม่ตาย เพราะความตายมันง่ายเกินไป เขาเลยให้พี่เขาตายทั้งเป็น ก็พี่เขาพูดเองว่าทุกชาติฉันขอรวมในชาตินี้ชาติสุดท้าย
อืม
ฉันยอมหมดทุกอย่าง ไม่ว่าฉันจะเสียอะไรฉันก็ยอม ดังนั้นพี่เขาไม่เป็นไรในตอนนี้หรอกค่ะ อยู่อีกนานแต่ต้องชดใช้กรรม
คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าสายตาของพี่มุ่งมั่นมากนะครับ แต่มันเป็นความมุ่งมั่นที่มีน้ำตาคลอด้วยเกิดอะไรขึ้นครับพี่เล่าให้ผมฟังหน่อยครับ
ก็รู้สึกแบบทรมานทุกครั้งที่มีอาการ แล้วก็รู้สึกสงสารคนรอบข้างที่ดูแล น้องเขาก็ดูแลมาก น้องๆที่บ้านก็ดูแล พ่อแม่พี่น้อง คือเราไม่ห่วงตัวเองอะห่วงทุกคนอะที่เขาจนแบบไม่อยากไม่อยากให้คนอื่นมาทรมานกับเราอะจนครั้งสุดท้ายคิดบอกว่าถ้าเป็นอะไรปล่อยเลยนะไม่ต้องไม่ต้องช่วยอะไรแล้ว
บอกญาติเลยว่า
ใช่ เพราะว่าที่ผ่านมา อย่างเมื่อห้าปีที่แล้วอะอยู่โรงพยาบาลรามาประมาณ ห้าหกปีที่แล้วอะ
ครับ
อยู่โรงพยาบาลรามา
ครับ
สองเดือนกว่า
ไม่เป็นไรครับพี่อ่ะไม่พูดถึงบุคคลที่สามเชิญครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ผ่าตัดสามครั้ง เข้าห้องผ่าตัดทั้งหมดสามครั้ง ทรมานทุกคนเลย ทรมานคนเฝ้า
เดือนเดียวนะ เดือนเดียว
ทรมานคนเฝ้า เรารู้สึกแบบโอ้โหแย่มากจนบางครั้งถึงขั้นแบบ โหไม่ไหวแล้วแบบ มันรู้สึกทรมานคนเองคนอื่นอ่ะมันไม่ได้ทรมานเราคนเดียวอ่ะ
ถ้าเกิดพี่ก็ไปทำตามที่เรนพูดจะดีขึ้นใช่ไหมเรน
จะดีขึ้นค่ะ
เนาะพี่
ลองดูครับ
แต่ อยากตายก็ไม่ได้ตายอย่างที่ต้องการนะพี่
ใช่ค่ะใช่ใช่เพราะจะบอก
ถึงจะฆ่าตัวตายก็ฆ่าไม่ได้ เพราะเขาไม่ให้พี่ตาย เขาจะให้พี่ทรมานแบบนี้จนกว่าจะหมดเวลา ซึ่งพี่จะทรมานแบบนี้อีกห้าปี พี่ก็จะดีขึ้น
ค่ะ
ต้องอดทนนะคะ
ค่ะขอบคุณมาก
อย่าลืมทำบุญให้กับตัวเอง ให้เจ้าของกายสังขารของตัวเองทุกครั้ง แล้วเวลาก่อนที่คิดที่อยากจะตาย กรุณามองคนข้างๆด้วยว่าเขาอยากให้พี่อยู่
แต่ว่าไม่เคยคิดจะฆ่าตัวตาย เพราะว่ามันบาป
เขาบอกเรนมาแล้วว่าอยากตายเขาก็ไม่ให้ตายหรอก
ค่ะ
เพิ่งเคยเห็นอะที่แบบว่าหัวเป็นปลาตัวเป็นคนแล้วไม่ใส่เสื้อผ้าแล้วอยู่ข้างๆพี่เขาแบบเต็มไปหมดเลย
มีแขนมีขาอย่างเงี้ยเหรอ
มีแขนมีขาแต่เป็นหัวเป็นปลาปลาช่อน ปลาดุก อะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่ตอนที่เห็นนะคะอาจารย์
หลายสายพันธุ์ด้วย
หัวเขาใหญ่มาก ที่ออกจากห้องผ่าตัดความรู้สึกตรงนั้นนะไม่เคยลืมเลยพอนึกขึ้นมาทีไรก็คือแบบใหญ่แบบใหญ่โตมโหฬารแบบ ลอยมาแบบใหญ่ๆเลยจนแบบ พอหายดีไม่ยอมกินปลา บอกน้องไม่ต้องสั่งมาเลยนะปลาไม่กิน
อาจารย์คะแล้วอย่างที่เขาบวมอย่างเงี้ยค่ะ จะจะจะยังไงหมายถึงว่ามีวิธีแก้แบบไหนบ้างไหมคะนอกจากว่าไปไปปล่อยปลา
ก็ตรงจุดเลยอะค่ะ
อย่างเดียวเลย
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากพวกเขาทั้งหมดอะค่ะ
อืม
เขาทำให้เป็น ลองทำดูก็จะดีขึ้นเพราะทุกวันนี้พี่ก็ถือศีล ทานเจทานมังกันอยู่แล้วปฏิบัติกันอยู่แล้วก็เพิ่มเติมตรงนี้ด้วย
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ต้องอดทนถ้าในเมื่อปล่อยวันอังคารไม่ได้ก็ปล่อยวันพระหรือวันหยุดก็ได้ค่ะปล่อยเถอะอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
ค่ะ